โรคหลอดลมอักเสบหรือภาวะบรองไคติสเป็นโรคที่มีภาวะแทรกซ้อนได้ง่าย เราต้องเฝ้าระวังค่ะ วันนี้มาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอเนื้อหา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของหลอดลมอักเสบนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของหลอดลมปกตินะคะ ท่านก็จะเห็นช่องอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือโล่งโปร่งนะคะ ไม่ค่อยมีอะไร แต่เมื่อเกิดภาวะหลอดลมอักเสบก็จะเกิดการบวมก่อน เกิดภาวะอักเสบเกิดขึ้นก็มีการติดเชื้อนะคะ ลูเมนก็แคบลงก็คือรูของหลอดลมเนี่ยเริ่มแคบลงบวมแล้วมีน้ำมูกนะคะ หรือมีเสมหะเข้ามาปนอยู่ในเยื่อบุนะคะทำให้ช่องของรู ระบายนะคะ หรือรูหลอดลมเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ ดังนั้นนะคะก็เกิดภาวะหายใจลำบากนะคะ ในคนไข้ที่มีปัญหาจุดนี้นะคะ ภาวะหลอดลมอักเสบนะคะ ก็จะมีการเกิดนะคะ การบวมหรือการอักเสบของเยื่อบุผิวภายในหลอดลมทำให้ต่อมเมือกนะคะ ก็คือ mucous gland เนี่ยโตขึ้นและหลั่งเมือกออกมามากกว่าปกติ ก็ อาจจะเมือกเป็นน้ำมูกเป็นเสมหะนะคะ อุดกั้นให้ช่องทางเดินหลอดลมเนี่ยแคบลง ส่งผลให้เกิดอาการไอมีเสมหะเหนียวมากขึ้น มีน้ำมูกนะคะ มีอาการหอบเหนื่อย ร่วมกับหลอดลมในร่างกายที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นแขนงเล็กๆ ไปถึงถุงลมปอดนะคะทำให้ อัตราการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยมีลดลงนะคะ เกิดภาวะหายใจลำบากต้องหายใจเร็วแรงนะคะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อ ได้นะคะ ในกรณีของหลอดลมอักเสบทั้งจากเชื้อไวรัสและจากแบคทีเรียนะคะทำให้เยื่อบุหลอดลมเกิดอาการบวมนะคะ เมื่อเกิดการติดเชื้อทำให้อากาศไหลเวียนเข้าออกไม่สะดวกเพราะว่ารูหรือช่องของหลอดลมเนี่ยเล็กลงนะคะ โดยโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยเป็นอีกโรคหนึ่งที่พบได้ง่าย แล้วก็มีสาเหตุนะคะ แล้วก็เจอมากในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ แต่ว่าหลอดลมอักเสบมีอยู่2ชนิดก็คือหลอดลมอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะ ก็คือมักเกิดขึ้นเมื่อมีการติดเชื้อในทางเดินหายใจไล่ลมลงไปจนถึงหลอดลม โดยเชื้อโรคจะไปก่อกวนทำให้เกิดการอักเสบบวม แล้วก็เยื่อเมือกที่เยื่อบุทางเดินหายใจของเราเนี่ยมีอาการบวมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เมื่อมีการระคายเคืองก็จะมีเสมหะมาเคลือบ นะคะ เยื่อบุบวมมากขึ้นก็มีน้ำมูกนะคะ มีอาการไอจามเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะมีไข้ มีอาการอ่อนเพลีย อาจจะพบเชื้อแบคทีเรียได้บ้างนะคะ โดยส่วนมากจะเกิดในผู้ป่วยที่มีอาการของหลอดลมอยู่ก่อนแล้วนะคะ จึงจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเฉียบพลันได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้มักจะมีการกระตุ้นนะคะจาก ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉียบพลัน เช่นนะคะ บางท่านก็ไปเจอบุหรี่นะคะ หรือมีการสูบบุหรี่ได้รับควันบุหรี่จากมลพิษนะคะ สารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ฝุ่นควันนะคะ สารพิษนะคะ หรืออากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะคะ ก็จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่าโรคหืดนั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังก็เกิดจากทางเดินหายใจได้รับสารก่อระคายเคืองอย่างเรื้อรัง คือไม่ได้รับแค่วันสองวันแต่รับติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ ซึ่งไม่ได้มีการติดเชื้ออะไรนะคะ แต่ว่าร่างกายสามารถสร้างสารออกมาเยอะมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการอักเสบนะคะทำให้มีเสลดนะคะ เสมหะที่เหนียวข้นกำจัดยากทำให้เกิดการไอเรื้อรังต่อเนื่องตั้งแต่ 3 เดือนถึง 1 ปีหรือ 2 ปี แต่อาการโดยรวมก็คือจะหายใจลำบากจากช่องทางเดินหายใจในหลอดลมที่ตีบแคบลงนะคะ บางทีฟังปอดก็จะได้ยินเสียงนะคะ เนื่องจากการอุดตันของเสมหะหรือการบวมจะทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนเรื้อรังได้นะคะ เมื่อตรวจร่างกายก็จะมีเสียงวีดนะคะ ที่ปอดเวลาหายใจหอบก็เหนื่อยแล้วก็หายใจลำบากนะคะ รู้สึกเมื่อยและเหนื่อยง่ายเวลาหายใจนะคะ นี่คือลักษณะอาการของคนไข้ที่เราจะเจอ และอาจจะมีอาการแทรกซ้อนของหลอดลมอักเสบแทรกซ้อนลงไปอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้ว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลันนะคะ ก็คือผู้ป่วยคลุกคลีอยู่กับผู้ติดเชื้อโรคทางเดินหายใจนะคะ ผู้ที่มีการระบาดนะคะของโรคทางเดินหายใจจากไวรัสต่างๆ มีสุขภาพอ่อนแอ มีภูมิต้านทานโรคต่ำ การไปอยู่ในที่ที่มีแออัดนะคะ มีความแออัด เช่นในห้างสรรพสินค้า โรงหนัง โรงภาพยนตร์ หรือค่ายผู้อพยพนะคะ ตลาดนัดนะคะ ที่มีการถ่ายเทอากาศไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดลมเรื้อรังนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ การได้รับควันบุหรี่เรื้อรัง คนได้รับฝุ่นละอองหรือมลภาวะนะคะ สารเคมีต่างๆ เรื้อรังนะคะ มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ เช่นการทำเหมืองแร่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการระคายเคืองหลอดลมทางเดินหายใจได้นะคะ ก็นำไปสู่การเกิดภาวะโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้นั่นเองนะคะ สาเหตุของการเกิดนะคะ ถ้า ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ มักจะเป็นเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับที่ก่อให้เกิดทั้งไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีจากเชื้อแบคทีเรียบ้างนะคะ แต่สิ่งต่างๆที่ถูกระคายเคืองแล้วก็ที่พบบ่อยนะคะ ก็คือการสูบบุหรี่ ควันไอเสียจากรถยนต์ ฝุ่นละออง สารเคมี การระคายเคืองจากน้ำย่อยในผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะ แล้วก็มีอาการกรดไหลย้อนขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาหลอดลมมีอาการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามอาการแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะคะ คราวนี้มาดูในกรณีที่เป็นการติดต่อจากเชื้อไวรัสนะคะ ส่วนใหญ่ได้แก่อะดีโนไวรัส ไรโนไวรัส อินฟลูเอนซ่าไวรัส พาราอินฟลูเอนซ่าไวรัส แล้วก็ RSV นะคะ ไวรัส ส่วนน้อยที่จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เช่นไมโครพลาสมาหรือคลาไมเดียนะคะ การติดต่อผ่านทางน้ำมูกน้ำลายและเสมหะก็คือเป็นช่องทางการติดต่อนะคะโดยการหายใจเอาเชื้อที่มีละอองฝอยกลุ่มเชื้อโรคเนี่ยเข้าไป นะคะที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยแหละหายใจเข้าไปการไอหรือหายใจรดกันก็ทำให้ติดอยู่แล้ว สำหรับระยะเวลาการแพร่เชื้อสามารถแพร่ได้ก่อนเกิดอาการและหลังเกิดอาการ นะคะอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าติดต่อทางเดินหายใจนะคะจากน้ำมูกน้ำลายเสมหะละอองฝอยต่างๆอาการที่พบเมื่อเชื้อเข้าสู่ทางเดินหายใจบริเวณหลอดลมเชื้อจะแบ่งตัวและทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุหลอดลมและบวมมากขึ้นส่งผลให้หลอดลมเนี่ยตีบแคบลงแคบลงจากรูใหญ่ๆก็แคบลงแคบลงเพราะว่ามันบวมปิดรูหมดแล้วนะคะอากาศไหลผ่านเข้าหลอดลมเข้าปอดเนี่ยเข้าไม่ดีนะคะหายใจลำบากทำให้ผู้ป่วยต้องใช้แรงในการสูดลมหายใจเข้าไปนะคะในรายที่หลอดลมตีบมากๆจะหายใจดังวีดนะคะและจากการอักเสบทำให้การขับเสมหะของเยื่อบุหลอดลมไม่ดีส่งผลให้เกิดอาการไอมากขึ้นอาจจะไอแห้งๆหรือไอมีเสมหะก็แล้วแต่อาการของคนไข้นะคะ และอาจจะมีอาการอื่นๆเช่นนะคะของโรคหวัดร่วมด้วยนะคะเช่นคัดจมูกนะคะจามบ่อยๆน้ำมูกก็ไหลไข้ต่ำๆนะคะอาการของโรคหลอดลมอักเสบส่วนมากมักหายได้เองภายใน 7-10 วันแต่อาการไอแห้งๆจะไอนานเป็นหลายสัปดาห์เป็นเดือนนะคะอาการไอจะเริ่มไอถี่ขึ้น นะคะไอบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อชายโครงนะคะหรือกล้ามเนื้อหน้าอกเวลาไอแรงๆเกิดการกระแทกนะคะในบางรายเนี่ยไอจนปัสสาวะเล็ดก็มีนะคะนี่คืออาการที่พบได้การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโรคหลอดลมอักเสบเนื่องจากส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะดังนั้นการรักษาจึงรักษาตามอาการเช่นยาละลายเสมหะยาแก้ไอยาขยายหลอดลมจนกว่าอาการจะดีขึ้นส่วนการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะอาจจะให้ยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็การพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะของผู้ป่วยดื่มน้ำให้มากๆควรเป็นน้ำอุ่นนะคะเดี๋ยวจะกล่าวอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งถึงหลักการดูแลตนเองนะคะแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นรับประทานอาหารอุ่นถ้าไอหรือจามต้องใช้ผ้า เช็ดหน้าปิดปากและจมูกแล้วก็ควรสวมหน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาดทุกครั้งเมื่อสัมผัสน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะนะคะ แล้วก็งดสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ฝุ่นเขม่าวควันต่างๆสารระคายเคืองทางเดินหายใจนะคะหรือการไปอยู่ในที่ชุมชนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่กระตุ้นภูมิ ให้เกิดภูมิแพ้นะคะแล้วก็ไอจามนะคะแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้การป้องกันเพิ่มเติมนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่เป็นโรคหวัดไข้หวัดใหญ่ ลดการสัมผัสกับผู้ป่วยหรือใช้ของร่วมกันกับผู้ป่วยหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ล้างมือหลังสัมผัสอย่าเอามือสัมผัสหรือถูจมูกนะคะก็คือต้องใส่แมส จะดีที่สุดนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ผู้ป่วยที่กำลังไอหรือจามหลีกเลี่ยงที่มีคนแออัดในช่วงที่มีการระบาดแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำย้ำนะคะหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ควันไฟควันจากท่อไอเสียรถยนต์หรืออากาศที่หนาวเย็น อาการที่พบแล้วก็ควรมาพบแพทย์นะคะ ถ้าพบอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นหนักแล้วก็คือไอมากไอถี่ไอปนเลือดมีเสมหะข้นมีกลิ่นเหม็นมีไข้สูงหายใจหอบเหนื่อยนะคะแน่นหน้าอกเบื่ออาหารน้ำหนักลด แล้วก็มีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วทั้งเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะก็ควรมาพบแพทย์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ควรมาพบแพทย์รับยาตามนัดด้วยเพื่อเช็คศักยภาพของปอดด้วยนะคะการรักษาก็แบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือเหมือนที่บอกรักษาตามสาเหตุโดยการให้ยาปฏิชีวนะในกรณีที่ติดเชื้อแบคทีเรียถ้าเป็นเชื้อไวรัสก็รักษาแบบประคับประคองก็ให้ยาต่างๆให้ดื่มน้ำมากๆนะคะเพื่อละลายเสมหะแล้วก็เมื่อเสมหะเหนียวข้นนะคะการให้ยาแก้แพ้ก็เพื่อลดน้ำมูกนะคะแล้วก็ป้องกันการไอหรือจามนะคะเพื่อไม่ให้เยื่อบุต่างๆบวมมากขึ้นให้ยาขยายหลอดลมเพื่อให้หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะในกรณีที่หายใจไม่สะดวกนะคะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนก็เหมือนที่บอกนะคะว่ามีแน่นอนโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังและเฉียบพลันเนี่ยเรากลัวมากก็คือหลอดลมอักเสบจากเชื้อไวรัสอาจมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้อนร่วมไปอีกทำให้เกิดอาการไอมากเสมหะข้นเหนียวหรือเขียวถ้าดำเนินรอยโรคนานกว่าปกติก็จะเป็นโรคปอดอักเสบพบได้5คนใน100คนที่จะมีอาการไข้ไอมีเสมหะหอบเหนื่อยนะคะจนแยกนะคะกว่าที่เคยเป็น นะคะนี่คือภาวะแทรกซ้อนก็คือปอดอักเสบนั่นเองนะคะ สำหรับการปฏิบัติตัวก็อยากเน้นนะคะว่าก็ให้ระวังโรคติดเชื้อแทรกซ้อนคือสวมแมสทุกครั้งที่ออกชุมชนนะคะหรือไปที่ชุมชนคนพลุกพล่านนะคะเพราะว่าเสี่ยงจะรับเชื้อโรคจากคนอื่นมาเพิ่มอีกทั้งโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆนะคะควรเป็นน้ำอุ่นอย่างน้อย 8-12 แก้วเพื่อให้ทางเดินหายใจนะคะแล้วก็เยื่อบุต่างๆทางเดินอาหารมีความชุ่มชื้นไม่ขาดน้ำก็จะลดอาการไอลงได้นะคะไม่รับประทานอาหารเย็นหรือไอศครีมยิ่งทำให้ระคายคอแล้วก็หลอดลมมากขึ้นแล้วก็รักษาร่างกายให้อบอุ่นอาจจะพันคอนะคะด้วยผ้าพันคอเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้คอนะคะแล้วก็อาจจะทาคอด้วยวิกหรือ พิมเสนนะคะที่เพิ่มความร้อนความอุ่นให้เพื่อลดอาการไอได้นะคะ รับประทานอาหารอุ่นนะคะปรุงสุกสดใหม่อยู่เสมองดของทอดของมันกะทิและผลิตภัณฑ์นมบางชนิดยิ่งทานยิ่งมีเสมหะมากขึ้นเราก็ควรงดก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละคนให้สังเกตเอาเองนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดแล้วก็ถ้าออกกำลังกายเบาๆบ้างก็ดีนะคะให้โดนแดดนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดนะคะให้ปอดขยายตัวดีขึ้นนะคะแล้วการได้เจอแดดอุ่นๆก็จะทำให้เยื่อบุเนี่ยยุบบวมลงได้นะคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศเย็นมากเช่นนอนเปิดแอร์หรือใช้พัดลมเป่านะคะจะยิ่งทำให้ระคายเคืองหลอดลมและลำคอมากขึ้นนะคะเราก็ควรที่จะรู้หลักการตัวนี้ไว้นะคะเพื่อปกป้องตนเองนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นและกำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเจ็บคอนะคะ เช่นอาจจะ ต้องจิบน้ำบ่อยๆนะคะ ถ้าต้องพูดหรือการใช้เสียงตะโกนเยอะๆก็คงไม่ไหวนะคะ ก็ต้องงดใช้เสียง งดการสูบบุหรี่ดื่มสุราที่จะทำให้เกิดการอักเสบระคายคอได้นะคะ บางคนก็ดื่มน้ำอัดลมยิ่งระคายคอมากขึ้นก็ยิ่งไอนะคะ ก็ระวังด้วย ก็คอได้น้ำเกลือนะคะ เพื่อบรรเทาอาการระคายเคืองในลำคอ แล้วก็ช่วยรักษาแผลในช่องคอด้วยนะคะ ไม่ทำให้เกิดภาวะไอ แล้วก็เส้นเลือดแตกทำให้มีเสมหะออกมาปนเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาความสะอาดในช่องปากนะคะ ด้วยการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็เช็คความสะอาดเพื่อไม่ให้เกิดการเพาะเชื้อในช่องปากนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดอยู่ แล้วก็เราทำความสะอาดช่องปากเช้าเย็นเนี่ยเพื่อปกป้องการเพาะเชื้อในช่องปากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ มือก็เป็นพาหะที่ทำให้นำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ และการสวมแมสสำคัญย้ำเลยนะคะ เพื่อปกป้องทุกคนนะคะ หลอดลมอักเสบก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องน่ากลัวมากนัก แล้วก็เราก็เฝ้าระวังได้กันทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปเพิ่มเติมนะคะ โรคอื่นๆนะคะ โรคนี้เกี่ยวกับเรื่องหลอดลมอักเสบก็เป็นคลิปที่ 104 แล้วนะคะ ก็ติดตามโรคอื่นๆได้ แล้วก็เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้อีกเพิ่มเติมนะคะ ก็มีอะไรก็ทักมานะคะ เพื่อจะสอบถามปัญหาด้านสุขภาพเรามีการดูแลกันนะคะ แล้วก็อยาก ให้ทุกท่านห่วงใยใส่ใจคนที่รัก เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนฤดูกาลเปลี่ยน กลางวันอากาศร้อนกลางคืนอากาศเย็น แล้วก็มีฝนตกเด็กๆ ลูกหลานที่ไปโรงเรียนเปิดเทอมก็ให้ระวังไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ แล้วก็อาจจะนำพาเรื่องภาวะหลอดลมอักเสบปอดอักเสบตามมาได้ เราก็เฝ้าระวังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้